ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่นะคะ คุณผู้ฟังที่รัก จากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ ปรากฏว่าพอเข้าปีใหม่ปุ๊บก็คือป่วยเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวต้องไปทำ Random เกี่ยวกับราศีธนูแล้วว่ามีใครป่วยบ้าง ไข้ขึ้นสูงมากค่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็นโควิดค่ะ สรุปไม่ใช่นะ เป็นไข้ทับฤดู เกือบแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ เอ่อ นางฟ้า Random of Love มาอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่สิ่งดีๆในชีวิต มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แต่ว่านางฟ้า Random of Love คือป่วยค่ะ เมื่อคืนแบบว่าเดี้ยง เสียงหายไข้ขึ้นนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำ Random นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็อยู่ฟัง Random กันไปนานๆ เดี๋ยวคืนนี้จะทำคลิปยาวๆให้ฟังกันนะคะ ขอให้ เอฟ ซี แล้วก็กัลยาณมิตรทุกคนมีความสุข แล้วก็เป็นที่แบบว่า เป็นกำลังใจ เป็นกัลยาณมิตรให้กันตลอดไปนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ร้าน แวร์ซาย ฟอเรสต์ ค่ะ อยู่ใน อ่า ตรงคูเมืองเชียงใหม่ค่ะ มาทานพิซซ่า แล้วก็มาทานกาแฟ แล้วก็บรรยากาศในโรงแรมคือสวยงามมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้เราจะมาทานอาหารกันนะคะ ร้านนี้เพื่อนเจี๊ยบแนะนำมาค่ะ สวยมาก